เมืองท่าแขกครับ ห้องใส่รถ บรรยากาศเมืองท่าแขกเด้อครับเด้อ พ่อพี่พ่อน้องมาเบิ่งครับผม กลับมาถึงแล้ว บ้านพี่เมืองน้องครับเมืองท่าแขกครับ บรรยากาศครับผม บ่ต่างกับบ้านเฮาหรอกครับ คนคือกันเว้าคือกันยิ้มคือกันไห้คือกันครับผม
เราจริงเรา
โอ้สร้างอย่างนอกบาท อันนี้วัด วัดหยังก็เนาะนะฮะ
กลับไป สุดกับ
มาเมืองลาวก็เบิ่งดีๆเด้อครับเด้อ
ข้านก็ได้มาบอกเขา
ขับรถ เลนขวาเด้อครับ
มาบอกเขาว่าข้านเขาบอกข้าน
บ่แม่นเลนซ้ายเด้อครับ ครับเลนขวาครับผม
อ้าว่าสิว่าสิถามเขาอันเรียมัน
ครับเลนซ้ายเนี่ย
เข้าแล้วได้
ตามกันครับผม
ถามรอบเกียรติว่าถามดิ หอดหกโมงแรกอยู่
นี่ห้องหมอมั้งนะครับ
เรื่องห้องนอน
เห็นเด้อ คน ฟุตบาทที่พ่อแม่ฟุตบาทครับผม พ่วงกว่าทางอีก อ่าโรงหมอแขวงคำม่วนครับ
มัน ไม่ใหญ่
บรรยากาศบ้านพี่เมืองน้องครับผม อันนี้โรงเรียนหยังก็เนาะเนี่ยเริ่มซื้อแล้วเนาะ โรงเรียนหยังไว้จอดแจ้งยังน้อยเนาะ เริ่มละ โรงเรียน
นี่บอกเฮียนแบบนี้
อ่าวิทยาลัย เทคนิค วิชาชีพแขวงคำม่วนครับ ถึงแล้วครับผม <laughs> ถึงแล้วครับ ถึงบ้านแม่เฒ่าแล้วครับดีใจหลาย ตรงนี้นะครับเด้อ